วันนี้คุณคิดหวังสิ่งใดในใจของคุณเรามาดูพลังงานไพ่ เรามาแรนดอมถามใจคุณว่าคุณคิดถึงเรื่องอะไรในวันนี้ เป็นพลังงานในรวมเป็นโนแรนดอมเรามาดูพลังงานใจของคุณว่า ในใจของคุณคิดถึงเรื่องอะไรในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวมนะ ในใจคุณคิดถึงเรื่องอะไรในวันนี้สามใบนะ ที่ผ่านมาคุณสองคนได้ออกจากกันใช่ไหม คุณคิดถึงเรื่องคนรักเก่าของคุณ จากที่ผ่านมาเขาเดินออกจากคุณไปได้หันหลังคุณไป เวลานี้คุณคิดถึงคนรักเก่าของคุณใช่ไหมคุณคิดถึงเขามากมายเวลานี้ คุณคิดถึงเขาเดอะมูนบางครั้งนอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะ เขาจะกลับมาแน่นอนนะคนคนนี้คนรักเก่ากลับมาอกถ้วยกรกฎพจิกมินพลังงานไพ่ของคนรักเก่ากลับมานะวันนี้คุณคิดถึงคนรักเก่าของคุณใช่ไหมคุณคิดมากคุณคิดเยอะคุณกังวล เขากลับมาหาคุณอย่างแน่นอน